สวัสดีครับกับผม Synchro G อ่าวันนี้เราจะมาเล่น Tales of Zestiria อ่ะตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ที่เมนูละใครอ่าเล่นคีย์บอร์ดเหมือนผมก็คือกด E มันจะเข้าเมนูพอเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะมีอธิบายให้หมดเลยอ่าฮะอธิบายว่าโอเคกด E ก็คือ Open Top Menu Top Menu คือแบบง่ายๆก็คือเมนูหลักนั่นแหละประมาณนั้นก็คือสามารถดูอ่า เอช พี เอช พี ได้แล้วก็ เอส ซี รู้สึก เอส ซี จะย่อมาจากเอ่อไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งแล้วกันผมผมจำไม่ได้ <laughs> อ่าแล้วก็ใครก็ตามที่อยู่ในหน้าจอเนี้ยจะสามารถอ่าเข้าไปสู้ร่วมกับเราได้เสมออ่างี้นี่นะก็จะมีมามีก็จะมีมาให้นี่ top menu กด space ก็จะวิวได้ก็คืออันนี้ก็บอก battle action ก็คือสามารถวิวอ่าวิวไม่ใช่สามารถดูพวก battle action ได้ก็คือแบบการต่อสู้นั่นเองก็ส่วนใหญ่จะเซตส่วนใหญ่จะแบบจะตั้งค่าเป็นอ่า auto ก็คือเล่นเล่นเองนั่นแหละอะไรประมาณนั้นก็คือจะยุจะใช้แบบ เอ พี เอ พี รู้สึกจะย่อมาจาก ability point นะอ่าว่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยอืมอ่าอันนี้เป็น auto guard ก็คือเราสามารถใช้ได้ auto slide auto front อะไรเงี้ยแล้วแต่นะลองอ่านดูว่ามันมันคืออะไรอ่าเราใช้เป็น auto backstab ไปก่อนแล้วกันง่ายดีอ่าอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะเซตให้นะอ่าที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็ออกเลยแล้วกันฟาบกด exit ออกอ่าทีนี้มันมีดาวสองดาวจริงๆเราจะไปดาวไหนก่อนก็ได้แต่แนะนำให้ย้อนกลับไปข้างหลัง ก่อน
Hey, we have to get out of here. Ugh.
อ่ามาดูกันว่าเราจะสามารถรอดจากพายุนี้ได้หรือไม่
Ugh. Ah, that was too close.
มันจับอะไรวะนะ
Could I get a little help, please?
มีแววว่าฉันจะไม่รอด
Surging currents! Twin flow!
ไอ้นี่ใจเย็นแท้
Sorey. That didn't go quite how I planned it, but not too shabby, am I right? Guess this makes us even.
Unbelievable. Who knew there'd be ruins underground?
Whoa, good thing we fell down here.
Right. Hey, let's try and find a way out of here.
Hmm? Oh, yeah.
อ่ะก็คือเราไม่รู้ว่ามีโบราณสถานอยู่ใต้ดินมาก่อน แต่ว่าเราอยู่เราก็ตกลงมา แต่ว่าไอ้นั่นก็ใช้เวทแบบเวทน้ำอ่ะ เวทน้ำช่วยช่วยช่วยเราไว้เท่านั้นเอง ก็อย่างหนึ่งที่เรารู้ก็คือเราชื่อโซเร อ่าเพื่อนเราก็คือ มิคริโอ ประมาณนั้นอ่าฮะ ก็คือจริงๆถ้าคุยได้ก็ลองคุยดูนะ ก็คือมันบอกว่า อ่ายังไม่สนใจการต่อสู้อ่ะ ก็คือแบบให้หาทางออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดดีกว่าอะไรเงี้ยประมาณนั้น ตรงนี้ก็ลองเดินสำรวจดูทั่วๆก่อนนะนะเผื่อมันจะมีอะไร แต่จริงๆผมก็เดินทั่วแล้วล่ะ มันจะมีอยู่ที่เดียว ตรงนี้ นี่ ก็คืออันนี้อ่าทำให้แม็ก เอช พี เพิ่มขึ้นไปขึ้นเพิ่มขึ้นสิบ อะไรประมาณนั้น ส่วนนี้ก็คือ จุด save นะ ผมเล่นไปชั่วโมงกว่า เพราะนั้นเรา save ทับไปเลยไม่เป็นไร ไม่เสียดายนะครับ อ่า save ทับไปละ เราเล่นมาได้ สิบเอ็ด นาที <laughs> ไป ก็หมุนซ้ายหมุนขวาให้ทั่วๆ เพราะมันเป็นฉาก ทรี ดี บางทีเราอาจจะมองข้ามสิ่งที่เรามองไม่เห็นไป
Whoa. Oh man, what a drop.
It's been nothing but heights all day.
But I had an awesome bas-relief to distract me.
Yeah, I bet you did.
Hmm?
It looks like someone's lying there.
Hey, Mikleo?
Hmm?
It's... it's a human.
It can't be. Stop. We shouldn't involve ourselves with their kind.
She's still alive. We can't just leave her there.
Fine. I'll give what help I can. Let's take a look around the area first.
Okay.
อ่าฮะ ก็คือเรามาถึงเนี้ย เราได้มองลงข้างล่างแล้วแบบ อืม มันลงไปถึงไหนก็ไม่รู้ แต่ว่า อ่า เราได้มองเห็น คนคนหนึ่ง แล้ว อ่า เราก็พูดว่า เขาเป็นมนุษย์ เราเราเราไม่ใช่มนุษย์เหรอ เราเป็นใคร เราเป็นเผ่าไหน หรือยังไง <laughs> คือผมก็ยังงงๆกับเนื้อเรื่องอยู่นะนะ อ่า แล้วก็ไอคนนี้ก็บอกแบบไม่อยากให้ช่วย แต่เราก็แบบไม่อยากไม่อยากทิ้งเธอไว้เท่านั้นเอง อ่า ก็คือแบบมันไม่อยากให้ช่วยถ้าทำให้เราเดือดร้อน หรือว่าสถานการณ์ที่ยุ่งยาก หรือว่าแย่กว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรมาก อ่า ไม่มีอะไรเนาะแค่นี้แหละเหมือนเดิม อ่า อันนี้จะเป็น map action ก็คือเวลาเราอยู่ใน map เนี้ยเนี่ยเวลาเราเดินเนี้ยก็เรียกว่าอยู่ใน map คือเราสามารถใช้ดาบเราได้ ก็คือใช้ดาบเราก็คือกด space bar ก็คือทำให้แบบตัดทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรเงี้ย คือเอาง่ายๆ อันที่ขึ้นเครื่องหมายคำถามสามอันเนี้ยกด space bar ปึ๊บมันก็จะขาด
Ugh, my sword's all sticky.
Cobwebs everywhere. I'd bet no one has set foot in here for some time.
อ่า ก็คือประมาณนั้น เนี่ย ใช้ดาบฟัน อ่าฮะ แล้วเมื่อกี้บอกว่า โอ้ย ดาบ ดาบฉันเนี่ยเหนียวไปหมดละ มีใยแมงมุมพันติดเต็มไปหมดเลย ไอ้โซเรก็บอกว่า อ่า มีใยแมงมุมเยอะไปหมดเลย คืออาจจะไม่มีคนลงมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรมากก็แค่ตัดใยไปออก ตัดใยออกนั่นเองเห็นไหมมันจะเดินไปไม่ได้ พอขึ้นเครื่องหมายปุ๊บกดปุ๊บจบแล้วแล้วก็สำรวจให้ทั่วๆซะหน่อย
What's wrong? Shh.
There! It's huge! What is this thing?
Quit gawking and get your sword ready.
อ่า ก็คือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันตัวเบ้อเริ่มเลย เราสามารถแบบเวลาการต่อสู้เนี่ยก็คือเราใช้ martial art ได้ ก็คือแบบง่ายๆกับ skill นั่นแหละ <laughs> เราสามารถแบบเซตให้เป็นกึ่งกึ่ง auto ได้ ก็คือเราเราเราโจมตีได้สี่ฮิตต่อครั้งอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ว่าเราเรายังไม่มี martial art อะไรขนาดนั้น อ่าฮะ แล้วเราสามารถแบบ new art อ่ะเรียกผมเรียกเป็น skill แล้วกัน เราสามารถแบบได้ skill มาใหม่โดยการที่แบบ level up อะไรอย่างเงี้ย อ่า
No escape! It's over!
เนี่ย Martial Art เห็นไหม
Yeah! Ready?
จบแล้ว
Wait, hold on. It can't be a Hellion?
A Hellion? For real?
I've never seen one in person before.
What could a monster like a Hellion be doing in a place like this? It's getting away!
Wait, don't you remember what Gramps told us?
Huh? Hellions?
Hellions?
Yep, Hellions. Horrible monsters that are created by the Malevolence. They can only be defeated by the power of purification, which naught but a chosen few can use. So if you ever cross paths with a Hellion, just run as fast as you can. Remember, you two, common folks like us don't stand a chance against those fiends. Got it?
We can't beat a Hellion without the power of purification.
Then we should just be glad we escaped it.
And anyway, we have bigger problems.
Hmm?
We have to hurry and save that girl before something worse finds her.
อ่า ก็คือ Hellion Hellion ก็แบบ อืมจริงๆไม่มีอะไรมากก็เป็นศัตรูธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าต้องต้องการพลังของ purification ก็คือเราก็ไม่รู้มันคืออะไร พลังงานที่บริสุทธิ์อะไรประมาณนั้นนะมะอ่า ในการต่อสู้ อะไรเท่านั้นเอง แต่ว่าปู่ของเราก็บอกไว้ว่าถ้าเจอ Hellion เนี่ย อย่าไปสู้ ให้หนีอย่างเดียว อ่า อะไรเงี้ย ก็ค่อยว่ากันอีกที อ่าฮะ อันนี้ก็คือ Battle Result ผลผลลัพธ์เท่านั้นเอง สรุปตัวแมงมุมเมื่อกี้ก็คือ Hellion จริงๆนะครับ Hellion ก็คืออะไรคือไม่รู้เหมือนกันศัตรูจากนรกมั้งไม่รู้แปลมั่วครับ <laughs> ก็ว่ากันไปนะฮะ อ่า นี่มีหีบ คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราจะคือง่ายๆ ไม่ต้องกดสำรวจปุ๊บเนี่ยเราเดินผ่านมันจะขึ้นเลย แค่หันหน้ากดปุ๊บ Treasure Chest ก็ง่ายๆ ก็ไม่มีอะไรมากก็อาจจะได้แบบ พวกของฮะ Earring Ancient Earring ก็คือแหวน Earring แหวนแหวนกับผีสิเอออ่า Equipment ไม่มีอะไรก็คือเป็น stat New stat อ่าฮะ นี่ skill sheet skill sheet ก็คือมีโบนัส stack ได้ อันนี้หนึ่งคือยังไม่มี stack สองนี่คือ stack ก็จะทำให้มีไอ้นี่มากขึ้น มีเอ่อมีเขาเรียกอะไร มี skill มีอะไรที่มันมากขึ้น อย่างเช่นอันนี้ เห็นไหมฟึบอ้าว อ๋อ defense มันบวก แล้วบวกสี่ห้าแล้วมันต่างกันตรงไหนแล้วเนี่ยแล้วมันต่างกันยังไง <laughs> ไม่เป็นไร ช่างมัน
Is that a monolith?
นี่ อาจจะเป็นป้ายเลยสักอย่างผมแปลว่าเป็นป้ายแล้วกัน ก็คือไว้สำหรับดู เอ พี เหมือนมาใช้ก็คือกด ดับเบิลยู เอส เอ ดี อะไรเงี้ยนะได้ เอ พี เอ พี increase by หนึ่ง เอ พี ก็คือพวก skill เอ่อไหนวะลืมแล้ว นี่ไง เอ พี เมื่อกี้ห้านะตอนนี้เป็นหกละ เราก็สามารถใช้ไอ้นี่ได้ Defense กับ Support เดี๋ยวจะมีเขาว่ากันไป เราก็ต้องแบบจัด เอ พี ให้เหมาะสมกับตามสถานการณ์นะนะเราจะเฮ้
Ready, everyone? Be gone! No escape! It's over! Yeah! Be gone! Strike! Water! Strike! Yeah! Ready? Go! Who's next? Try this! Ready? Strike! It's over!
ถ้าเรากดการ์ดแล้วกดนี่
Try this!
ได้นะ
Come! This isn't over!
เหมือนวิ่งนั่นแหละ
This isn't over!
I pray we do not encounter a stronger foe.
อ๋อนี่ไง Spirit Chain อ่า ประมาณนั้น ก็คือไม่มีอะไรมาก Spirit Chain ก็เหมือนเหมือน เอ พี นั่นแหละ เหมือนไม่ใช่เหมือน เอ พี เหมือนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เอส พี อะ skill point อะไรอย่างเงี้ยสำหรับใช้ skill อ่ะ อือฮึโอ้เลย
Be gone! Strike!
อ่ากัดก็คือกดกด spacebar ก็คือจะการ์ดนั่นเอง แล้วก็ Spirit Chain จะอ่าค่อยๆเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนั้น
Be gone! Strike! How's this?
I need a hand! Smite the malevolence! Strike! How's this? Hang on, everyone!
อ่ามันมีฮิวให้เราด้วยเว้ย
No escape! How's this? No escape! You okay, Mikleo?
อ่าก็คือ hit point ไม่เป็นอะไรมากก็คือเลือดนั่นแหละ ตายก็จบกันอะไรอย่างงี้
I can sense the ancient tongue. We're near one.
ก็คือง่ายๆเมื่อเมื่อจมเมื่อกาดแบบเมื่อกดกาดปุ๊บเราก็จะแบบ เมื่อกดการ์ดก็จะแบบ S S C ก็จะเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
That human probably got caught up in all the lightning just like we did.
More like the other way around. We have her to thank for all that crash, boom, bang.
That lightning. That was Gramps, wasn't it?
Yeah, it's a warning to invaders. Not one more step.
<sighs> Sorry, Gramps. I can't just leave someone who needs help.
Huh. This is turning into an eventful day for once.
That was a cool monolith.
We've had quite a bounty of discoveries today.
If I'm not mistaken, that stone is a lot newer than the surrounding ruins.
Yeah, it's from a completely different age.
It read like advice of some sort.
Most likely it's a guidepost left by previous visitors to aid fellow travelers.
So we're not the only ones who go around investigating ruins.
Humans have terms for them. Things like adventurer or explorer.
Explorers.
ก็คือมันมันก็คุยกันตามนั่นแหละบางทีแบบ <laughs> จำไม่ได้ว่าคุยอะไรไปบ้างก็ประมาณว่าคุยเรื่องผู้หญิงคนนี้คุยเรื่องอ่าไลอ่าสายฟ้าเมื่อกี้เกิดได้ไงก็มันบอกว่าน่าจะเป็นปู่มันที่เป็นคนทำแล้วทำให้เธอตกลงมาอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ส่วนที่เป็นรูนอย่างเงี้ยโบราณสถานที่เข้ามาสำรวจเนี่ยก็จะเรียกว่า explorer อะไรประมาณนั้นอือฮึ
Shall we begin?
Ready? Strike! It's over! Strike! How's this? Too close! Be gone! Be gone! Strike! It's over! Go! Ready?
เออ
Just managed to fend them off.
มันเป็นฉากที่ดีต้องหมุนดูให้ทั่วนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Come on
Shall we begin?
No escape!
นี่ไง quick step ที่ผมบอกไปเมื่อกี้
Ready? No escape! It's over!
กดการ์ดเนี่ย quick step
Water!
Sweet dreams!
Surging current! This isn't over!
Are you safe, Sorey?
<laughs> อ่า level up ละ อะไรประมาณนั้น อือฮึ Free run use cap lock อ่า ก็ค่อยว่ากันไป ไม่เคยไม่เคยใช้สักทีนะ free run Ancient Circlet อืม ไม่ใช่สิ Ancient Circlet Voiling Ancient Circlet นี่ อ่า S V D อ่าเราก็ใส่ไป ก็จะเป็น skill เพิ่มขึ้นมา ก็ว่ากัน ใส่ไปก่อน เจออะไรดีๆ ใส่ไปก่อน <laughs> ตอนนี้ยังไม่ต้องคิดมาก
What's this? Whoa! What the?
I'll be taking this. If you get too hung up on fiddling with it, we'll never get out of here. I'll give it back once we return safely.
Uh, <laughs> if you say so.
อ่า ก็คือแบบเราก็จะเห็นว่า เอ๊ะ เออเราเหมือนเราได้อะไรสักอย่างมาแต่ว่า material เนี่ย แย่งไปก่อน บอกอย่าเพิ่งใส่ อย่าเพิ่งอะไรก็คือมันบอกว่า ถ้าเรากลับไปถึงแล้วอ่ะมันจะให้เราอะไรอย่างงี้
So close, but it's still so far.
Think we could jump?
Only one way to find out.
เนี่ย Spirit Chain อ่าฮะ Life Bottle ก็คือแบบใช้นี่ นี่ไงทางที่เรายืนดูหญิงสาวอยู่แต่แบบ ก็ยังอยู่ตรงนู้นอยู่ดีนะ ไม่รู้จะไปยังไง
Well?
<laughs> Okay, maybe not. Hey, watch out!
Don't scare me like that!
Sorry about that.
ก็คือแบบอ่าว่าจะโดดไปแต่โดดไปไม่ได้อะไรเงี้ย อืม อ่า คุยก็คือแบบเอ๊ะ
Well, we definitely can't make it from here.
There should be a connecting point somewhere.
Let's go back and see what we can find.
มันชอบแย่งพูดขัดวะ <laughs> ก็คือง่ายๆ ขึ้นมาชั้น ขึ้นมาข้างบนแล้วไม่เจออะไร เราก็ต้องลงไปข้างล่างเพื่อหา อะไรสักอย่างหนึ่ง อ่า เราก็เอ๊ะ มันไปยังไง ทีนี้เราเห็นจุดดาวตรงนี้ละ เห็นไหม ก่อนอื่นก็เซฟก่อน แล้วปุ๊บเราจุดดาวตรงนี้ให้ทายว่าเราจะพลางไปยังไงอ่า เห็นอะไรไหมครับ
I see. So that's the deal.
Huh?
Haven't figured it out.
Y- yeah, I have.
เอาละให้ทายว่าอะไรอ่าผมนับหนึ่งถึงสองสามก็ว่ากันก็คืออันนี้ก็บอกอ่าน่าจะมีอะไรสักอย่างขึ้นมาจากข้างล่างส่วนข้อสองก็คือใครจะไปรู้ล่ะคงไม่มีคนคิดหรอกว่าจะเดินกลางอากาศได้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เฉลยให้ฟังแล้วกันว่าเห็นตรงนี้ไหมทำไมมันถึงลอยอยู่กลางอากาศได้อ่ามันลอยอยู่กลางอากาศเราก็ต้องข้อสอง
Who would have thought that you could walk in midair here?
Or that an invisible bridge would be here.
Think it could support a person?
Well, well, aren't you sharp today?
<laughs>
For a change.
Psh.
อ่านี่ไงก็คือแบบเป็นทางเดินที่มองไม่เห็นนั่นเองอะไรนี้ก็ไล่เวทแบบให้มันมีอะไรเกาะจะได้มองเห็นได้เท่านั้นแหละ
Seems safe enough.
Yeah.
Invisible Bridge อ่าก็คือแบบกด Control กด Control เพื่อ Discovery Point ก็จะมีแบบมี Skill Point มี มีอะไรพวกนั้นอ่ะให้แค่เองนะมี เอ พี ให้เห็นไหม
This bridge is incredible. How do you think it was made?
I think this is beyond the capabilities of human technology.
So, like, the bridge alone might date from the era of the gods?
Possibly. But either way, they definitely had assistance, whether from Seraphim like me or someone else.
They really didn't want anyone to reach the other side.
The path ahead leads to Elysia. It stands to reason that they do what they can to protect the Pure Land.
In the past, any pilgrims who showed up at the shrine probably thought the gap was simply uncrossable.
Same as we did until just minutes ago. But good job picking up on that. Your intuition is always impressive.
Oh, yeah?
For its rarity.
There we go. I knew it was too good to be true.
อ่าก็คือแบบสะพานนี้ก็คือแบบไม่อยากให้คนภายนอกเข้ามาได้นั่นเองอะไรประมาณนั้นทีนี้ก่อนที่จะนี่เราก็ไปก่อนที่จะคุยกับหญิงสาวเราก็ไปสำรวจตรงนี้ให้ทั่วก่อนอ่าไปกันเลย แล้วก็มาถึงห้องห้องหนึ่ง ที่มีจุด save อยู่ข้างหน้า ตอนนี้ก็เป็น อ่า ก็คือแบบ ไม่สามารถเปิดได้ หรือมีพลังงานบางอย่าง ปิดกั้นไม่ให้เปิดอยู่นั่นเองจำประตูนี้ไว้นะครับ บอกเลย ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร บอกเลยว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้น อาจจะเป็นเรื่องภายหลังก็ได้ แต่จำไว้ก่อน อาจจะเป็น side quest หรืออะไรพวกนี้ อ่าฮะ แล้วเนี่ยเราก็มาดูกันว่า ผู้หญิงคนนี้จะเป็นใคร เธอมาจากไหน เธอชื่ออะไร เธอทำอะไรที่สำคัญคือ เธอมีอาวุธมาด้วย อ่า เราก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครอะไรยังไง ถ้าอยากรู้ติดตามได้ใน part หน้า วันนี้กับผม Synchro G ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ